กันนพงษ์หลักทรัพย์ทวีครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับตอนนั้นก็ปลูกทุเรียนมาก็เมื่อปลายปีที่แล้วเราก็จะทิ้งแล้วสวนทุเรียนเพราะว่าเราก็ดูแลไม่ไหวแล้วมันโทรมจัดทีนี้จังหวะที่พี่เขาเข้ามาก็อยู่ในจังหวะที่เราก็หมดใจแล้วพี่ก็บอกว่าลองใช้ดูก็เลยตัดสินไม่ลองก็ไม่รู้ก็เลยลองใช้ดูปีที่แล้วก็มันเป็นช่วงเข้าหน้าแล้งจัดด้วยพอหน้าแล้งจัดเนี่ยก็คือทุเรียนดินเหนียวดินทรายเนี่ยมันดูแลโคตรยากเลยครับแต่ทีนี้พอมันโทรมเนี่ยใบมันก็ร่วงหมดเลยเพราะว่าเชื้อราเขาลงด้วยช่วงนั้นเป็นช่วงของทุเรียนอ่อนแอโรครุมเร้าก็คือเหมือนจะตายแล้วครับแต่ละต้นเนี่ยแทบไม่มีใบให้ดูเลยไม่มีใบหลงเหลือเลย
เศร้าใจมาก
เข้าใจมากตรงนี้เป็นดินพรุนะครับปลูกยางก็ไม่ขึ้นเป็นดินน้ำซับนะครับมีน้ำตลอดแต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าเราปลูกทุเรียนที่เป็นดินเหนียวนะครับแล้วก็ได้ผลขนาดนี้ถือว่าโอเคแต่สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เวอร์แพลนจริงๆครับชุดคู่เวอร์แพลนเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ใช้มาเยอะ
ครับ
จนเราจะทิ้งสวนแล้วเพราะว่าไม่ไหวเพราะว่าเราก็หมดไปเยอะแล้ว
พี่เอ็มเอามาใช้นะ มาใช้ช่วงไหนครับ
พี่อุ้มส่งเวอร์แพลนให้ผมใช้เนี่ยเดือนพฤศจิกา ผมมาใช้เดือนมกรานะครับเพราะว่าพฤศจิกาธันวามาถึงมกราเนี่ยช่วงนั้นผมไม่สบายเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าก่อนหน้านี้ผมทำทุเรียนแบบเคมี 100% คือสุขภาพเราเนี่ยเสียด้วยผมก็ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะว่าเราสูดดมสารเคมีอยู่ตลอดแล้วต่อเนื่องคือร่างกายไม่ไหวแล้วคือช่วงที่พักอยู่ที่พี่กุ้มส่งมาให้เนี่ยก็คืออยู่โรงพยาบาล
68 นั้นเอามาใช้เกี่ยวกับห้องกับอะไรครับ
ฉีดใบทุเรียนเลยครับแล้วก็ฉีดมาตลอดเลยตั้งแต่มกรามาจนถึงปัจจุบันทุเรียนผมที่ไม่มีใบเหลือแล้วนะครับผมสามารถทำใบเนี่ยจากมกรามาจนถึงมีนาเมษาแล้วก็สามารถทำดอกได้ที่เห็นอยู่ครับ
ขนาดเนี้ยที่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นครับที่เริ่มออกลูกออกผลเนี่ย
50 ต้นครับ
50 ต้นนะครับ
ใช่ครับ
ลูกเขาขนาดไหนบ้างครับผมเห็นเนี่ยมันหลายรุ่นเหลือเกิน
ที่อาจารย์เห็นตอนนี้คือบอกได้เลยตั้งแต่เดือนหน้าไปจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยที่สวนทรัพย์ทวีเราจะมีทุเรียนกินทั้งปีเลยครับอาจารย์เพราะว่ามันมีหลายรุ่นครับตั้งแต่ฉีดเวอร์แพลนมาแต่ก่อนนะครับปีที่แล้วย้อนกลับไปปีที่แล้วก่อนที่ทุเรียนก่อนจะโทรมทั้งแปลงเนี่ยผมได้ทุเรียน7 ลูก
ได้ลูกสาวมา7 ลูก
ใช่ครับลงทุนไปเป็นล้าน
ดีใจมากเลยนะครับลงทุนเป็นล้านลูกละแสนกว่าหลังจากนั้นเป็นยังไงครับพี่ครับ
หลังจากฉีดเวอร์แพลนมาครับทุเรียนที่เห็นเป็นลูกอยู่ในปีนี้ที่เห็นแขวนที่บนต้นนะครับก็จะเป็นปีแรกปีที่แล้วไม่เคยเป็นพอหลังฉีดเวอร์แพลนนะครับก็จะมีตัดเดือนหน้าด้วย
พอตอนที่มันติดเป็นผลนะดอกมันออกเยอะยังไงบอกให้ผมหน่อยเถอะ
คือหลังจากฉีดเวอร์แพลนมาครับไม่น่าเชื่อว่าทุเรียนออกดอกเนี่ยเยอะมากนะครับทุกต้นเนี่ยดอกแบบว่าเราไม่ต้องไปใช้อาหารตัวอื่นที่เขาฉีดพ่นเพื่อเปิดตาดอกคือไม่คิดว่าจะเชื่อว่าการใช้เวอร์แพลนอย่างเดียวแล้วฉีดใต้ท้องกิ่งจะทำให้ดอกมาเยอะขนาดนี้ไอ้ผมเองก็จบเกษตรมาด้วยเราก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆอาจารย์พอลองแล้วเนี่ยมันออกเยอะจริงทุกต้นดอกมามันมาออกดอกตรงที่ช่วงฝนเยอะครับแล้วดอกเขาร่วงหมดเลย แต่สุดท้ายเขาออกชุด2ชุด3มาใหม่
อ๋อพี่เอ็มครับเห็นว่าขนาดนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ครับ
มันยังไงพี่เอ็มเล่าเรื่องนี้ผมฟังหน่อยเถอะ
เอาจริงๆการปลูกทุเรียนนะครับจังหวัดพัทลุงเนี่ยค่อนข้างจะปลูกกันน้อยและปลูกกันยากนะครับยิ่งสวนของเราเป็นดินเหนียวดินทรายด้วยมันก็ยิ่งยากไปใหญ่นะครับแล้วก็มีพวกเพื่อนๆวงการเกษตรนะครับที่ปลูกทุเรียนกันก็เห็นว่าของเราเนี่ยปลูกในทุเรียนที่ดินเลวครับสามารถจะให้ผลผลิตได้ขนาดนี้แล้วทุเรียนโตได้ขนาดนี้ก็มีคนเข้ามาดูเยอะ
นอกจากเลวดินเลวแล้วยังดินที่มันชุ่มน้ำลากลอยอยู่บนน้ำตลอดเวลามันเป็นยังไงครับพี่เอ็มครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแปลงทุเรียนที่ปลูกดินระดับน้ำตื้นนะครับก็คือน้ำท่วมทุกปีปีหนึ่งประมาณ2ครั้งถึง3ครั้งประมาณเอวครับท่วมโคนทุเรียนเลยแต่ว่าน้ำก็จะผ่านประมาณ2คืนแต่ว่าที่พื้นดินก็ยังแฉะอยู่ประมาณ2เดือน
อุ้ย
ครับปกติถ้าเป็นทุเรียนอื่นเนี่ยไม่
มันผักบุ้งหรือทุเรียนครับ
<laughs> ทุเรียนครับ
เอาทุเรียนนะครับ
เกือบจะเป็นปักบุ้งเลยครับ
ผักบุ้งแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้มันจะมีตายทุกๆปีเพราะว่ารากมันโดนน้ำมันเป็นเชื้อรานะครับแต่หลังจากใช้เวอร์เพนมาเนี่ยที่น้ำท่วมทุกปีไม่ตายเลยครับสวยขึ้นมากเลยตอนนี้จากใช้เวอร์เพนมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมจะฉีดทุก7วันอยากฉีดบ่อยมากเลยแต่ว่าฉีดทุก7วันเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าผลลัพธ์มันชัดเจนปีนี้ผมว่าทุเรียนที่สวนผมเนี่ยน่าจะติดผลผลิตประมาณครึ่งตันก็โอเคแล้วครับ
ถ้าลูกละ3กิโลก็ประมาณสัก150นะถูกไหม
ครับ
จาก7ลูกมาเป็น150 160ลูกนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับการที่เสียเป็นล้านหลังจากที่เราใช้3เกลอนี้เราเสียไปเท่าไหร่ครับในขนาดนี้
ไม่กี่บาททีครับคือไม่ต้องคิดมากอาจารย์เพราะว่ามันแทบไม่มีต้นทุนต่ำมากแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ผมยังไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลย
แสนอะไรไหม พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ชมอยู่เนี่ยนะครับคำว่านอนโรงพยาบาลนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับอาการเจ็บป่วยของคนที่โดนเคมีนี่มันฝังลงไปในกระแสเลือดกระแสเลือดคือเป็นระบบที่ไปหล่อเลี้ยงทั้งร่างกายก็หมายความว่าในตัวของเรามีเคมีมากมายซึ่งก่อกำเนิดเกิดโรคขึ้นหลังจากนั้นที่เราไม่รู้ทราบสาเหตุมากมายที่หมอวิเคราะห์แล้วบอกว่าเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุสิ่งเหล่านี้
คืออยากจะบอกเกษตรกรนะครับที่ปลูกทุเรียนที่อยู่ในสภาพเคยเหมือนผมมาก่อนนะครับก็คือเสาะหาแสวงหาผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายที่อยู่ในช่องทางออนไลน์มาใช้นะครับว่าจะดีหรือไม่ดีสุดท้ายแล้วเราเนี่ยมีต้นทุนการผลิตที่สูงมากแล้วมันไม่ได้ ตามได้ผลตามที่เราคาดหวังไว้นะครับคือเราเสียทั้งเงินแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราอยู่กับสารเคมีสุขภาพเราก็ไม่ดีครับและผมมั่นใจได้เลยว่าพี่น้องที่ปลูกทุเรียนเนี่ยประมาณ 90% เกือบ 100% ยังใช้เคมีกันอยู่แล้วผมมั่นใจว่าหากพี่น้องเกษตรกร มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่าง3เกลอเวอร์แพนที่ปราศจากสารเคมีเลยนั่นหมายความว่าคุณจะปลอดภัย 100% และแน่นอนทำสวนทุเรียนประสบความสำเร็จแน่ครับต้นทุนต่ำแน่แล้วสุขภาพดีแน่ไม่ต้องเป็นมะเร็งในช่วงที่เราทำสวนทุเรียนแน่นอนครับ
ในฐานะคนที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับความภาคภูมิใจนี้อยากจะบอกใครบ้างครับเรียนเชิญครับ
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนนะโดยเฉพาะสวนทุเรียนในปีนี้เจอวิกฤตเรื่องราคาเรื่องใดๆต่างๆเรื่องต้นทุนที่สูงมากๆแล้วก็เรื่องเคมีที่ทำลายสุขภาพได้ยินน้องเอ็มบอกว่าปีนี้ไม่เข้าโรงพยาบาลเลยบอกเลยว่าเมื่อกี้ชื่นใจมากนะรู้สึกว่ามันอิ่มเอมมากๆเลยเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้กลับมาช่วยกันพลิกฟื้นผืนแผ่นดินไทยให้กลับมาเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนาะที่ ไร้ยาพิษเนาะก็ต้องบอกว่าเราเองอยากจะส่งเสริมเกษตรกรไทยนะคะให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองรวมถึงผ่านวิกฤตเรื่องของราคาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองใช้เวอร์แพลน3เกลอเวอร์แพลนของเรานะคะอาจารย์
ครับและนี่คือหนึ่งในอีกความภาคภูมิใจหนึ่งในอีกพลังเสียงที่จะบอกพี่น้องเกษตรกรถึงความยั่งยืนทางการเกษตรกับ3เกลอเวอร์แพนสูตรนวัตกรรมใหม่ใช้ไรและยอดเยี่ยมที่สุดในการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนยั่งยืนครับวันนี้เราทั้ง3ลาไป